หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ พี่ไทยกับกระดานวิเศษมาวันนี้มีเพลงให้มาร้องกันเพลินๆด้วยขอรับ ถ้าน้องๆลองฟังเพลงนี้ดีๆก็จะรู้แน่ว่ามีประโยชน์ ฟังกันเลยนะขอรับชื่อเพลงคือเพลงอาหาร อาหารดีมีประโยชน์ผักสุกผักสดเนื้อสัตว์ปูปลารับประทานให้ครบในทุกสัปดาห์อีกนมหามาดื่มทุกวันให้ได้ทำให้หนูไม่มีโรคภัยเฉลียวฉลาดโตไวร่างกายแข็งแรง น้องๆรู้แล้วใช่ไหมขอรับว่า เราต้องกินอะไรถึงร่างกายแข็งแรงและไม่มีโรคภัย พี่ไทยว่าเรื่องอาหารสำคัญมากนะขอรับ เราน่าจะไปฟังเรื่องเกี่ยวกับอาหารอีกสักเรื่องพี่กระดานวิเศษว่าดีไหมขอรับ ถ้าอย่างนั้นน้องๆฟังเรื่องนี้เลยนะขอรับชื่อเรื่องว่าอาหารขอรับ สวัสดีจ้ะเรามาดูกันนะว่าครอบครัวของฉันชอบกินอะไรบ้าง คุณพ่อชอบกินข้าวกับแกงจืดส่วนคุณแม่ชอบกินผักสีเขียวเช่นผักชีผักกาดผักคะน้า น้องชายตัวเล็กๆชอบดื่มนมและตัวฉันชอบกินเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นหมูปลาไก่ กุ้ง ผลไม้และนม นอกจากครอบครัวของฉันแล้วสัตว์และต้นไม้ก็ต้องกินอาหารเหมือนกัน แมวชอบกินปลาหมาชอบกินกระดูก มดชอบกินของหวานเช่น น้ำตาลขนม และแมงมุมชอบกินแมลงมันสร้างใยเพื่อรอให้แมลงมาติดกับดักแล้วก็จับกินเป็นอาหาร คนกินอาหารสัตว์ก็กินอาหารเช่นกัน เห็นไหมขอรับน้องๆอาหารสำคัญเพียงไร ทั้งคนทั้งสัตว์ต่างก็ต้องกินอาหารทั้งนั้น ถึงเวลาของการเรียนคำศัพท์ในเรื่องที่เราได้อ่านแล้วขอรับน้องๆคำแรกคือคำว่าชีวิต คำที่สองเผ็ดส่วนคำที่สามคือคำว่า จืดคำที่สี่แกง คำที่ห้าคือคำว่า นม คำที่หกคำว่า ดื่ม คำที่เจ็ด ฟัน ส่วนคำที่แปดคือคำว่า เนื้อ คำที่เก้าแข็งแรง คำที่สิบคำว่า หวาน คำที่สิบเอ็ด ต้นไม้ คำที่สิบสอง แมลง คำที่สิบสามคำว่า สร้าง คำที่สิบสี่ ใย คำที่สิบห้าคือคำว่าผลไม้ และคำที่สิบหกคำว่ากับดัก รู้คำศัพท์ตั้งหลายคำอย่างนี้แล้ว น้องๆต้องฝึกพูดและใช้ภาษาไทยบ่อยๆด้วยนะขอรับ สวัสดีขอรับ